เราทุกคนมักใช้เวลาในห้องน้ำนานประมาณ 30 นาทีทุกวัน และแม้เราจะมีของใช้ต่างๆ มากมายที่ต้องใช้เพื่อดูแลตัวเอง แต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราควรเก็บมันทั้งหมดไว้ในห้องน้ำ สิ่งของเหล่าที่ว่านี้ได้แก่ สบู่ก้อน การเก็บสบู่ไว้ใกล้กับฝักบัวอาบน้ำโดยตรงอาจจะทำให้อายุการเก็บรักษาสั้นลง เพราะน้ำจะให้สบู่ก้อนละลาย และเกิดการตกค้างสะสมในอ่างอาบน้ำของคุณ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดในการเก็บสบู่คือเก็บมันไว้บนถาดวางสบู่ที่มีรูระบายไว้นอกห้องน้ำ มีดโกน ไอน้ำจากฝักบัวและการสะสมของความชื้นอาจจะทำให้ใบมีดเป็นสนิม ซึ่งนั่นจะเป็นอันตรายต่อผิวหนังของคุณ แม้ว่าคุณจะทำความสะอาดและเช็ดให้แห้งอย่างถูกต้องแล้วก็ตาม แต่การเก็บไว้ในห้องน้ำที่ชื้น จะทำให้อายุการใช้งานของมีดโกนสั้นลงได้ ผ้าขนหนู การเก็บผ้าขนหนูใช้แล้วที่เปียกหมาดๆไว้ในห้องน้ำอาจจะกลายเป็นอะไรที่น่าขยะแขยง ในห้องน้ำมีความอุ่นและความชื้น ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แบคทีเรียชั้นยอด และผ้าขนหนูก็จะดูดซับเชื้อโรคเหล่านั้น และส่งต่อไปยังผิวหนังของคุณในภายหลัง ตามหลักแล้ว คุณควรซักผ้าขนหนูหลังจากใช้ไป 3 ครั้ง และตากให้แห้งสนิทก่อนนำมาใช้อีกครั้ง เสื้อคลุมอาบน้ำของคุณ เสื้อคลุมอาบน้ำที่เปียกชื้นกักเก็บเชื้อโรคและแบคทีเรียได้ดีเช่นเดียวกับผ้าขนหนู และความชื้นก็จะทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ หากคุณสวมเสื้อคลุมอาบน้ำที่เปียกชื้นทันทีหลังจากอาบน้ำเสร็จ การอาบน้ำของคุณอาจจะไร้ความหมายไปเลย ดังนั้นแทนที่จะแขวนมันไว้บนตะขอในห้องน้ำแขวนมันไว้ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทแทนจะดีกว่า โทรศัพท์ของคุณ ไม่เลย มันไม่ใช่ความคิดที่ดีที่จะใช้โทรศัพท์ขณะอยู่ในห้องน้ำ และแถมการทำแบบนั้นมันก็ยังไม่ปลอดภัยอีกด้วย ส่วนการเล่นโทรศัพท์ขณะแช่อ่างก็อาจจะเป็นอันตรายได้ หากคุณต้องการฟังเพลงขณะอาบน้ำคุณก็ไม่ควรวางมันไว้บนเคาน์เตอร์ เพราะไอน้ำจากฝักบัวอาจจะเข้าไปข้างใน และทำลายอุปกรณ์ภายในได้ แต่ถ้าคุณขาดเสียงเพลงในขณะอาบน้ำไม่ได้จริงๆ การลงทุนซื้อลำโพงกันน้ำก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่า ครีมทาหน้า หากคุณลืมปิดฝาครีมไม่สนิท หรือไม่แน่นดี อากาศที่ชื้นในห้องน้ำสามารถกระตุ้นแบคทีเรียให้เติบโตได้ และมันสามารถทำให้เกิดการระคายเคืองผิวหนัง และทำลายผิวของคุณ แถมความร้อนจากการอาบน้ำร้อนทุกครั้งก็อาจจะทำให้ส่วนผสมในเนื้อครีมแยกตัวได้ ดังนั้นที่ที่เหมาะสำหรับเก็บผลิตภัณฑ์ดูแลผิวของคุณ คือในลิ้นชักที่แห้งสะอาดนอกห้องน้ำหรือในตู้เย็น นั่นจึงทำให้เราเรียกมันว่าครีมเย็นไงล่ะ <laughs> แปรงแต่งหน้า มันเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องทำความสะอาดแปรงแต่งหน้าเป็นประจำและปล่อยให้มันแห้ง เพื่อหลีกเลี่ยงการเติบโตของแบคทีเรีย ดังนั้นเมื่อคุณล้างแปรงเสร็จ คุณก็ควรเก็บแปรงไว้ในที่แห้ง แล้วเสียบด้ามแปรงตั้งขึ้นไว้ในถ้วย อากาศที่อุ่นและชื้นในห้องน้ำเป็นตัวกระตุ้นเชื้อราและแบคทีเรียให้แพร่กระจายได้ดี และเช่นเดียวกับแปรงสีฟันที่มันสามารถรับเชื้อโรคจากผิวหนังของคุณที่ร่วงลงมาจากการใช้แปรงแต่งหน้าได้ด้วยเช่นกัน น้ำหอม น้ำหอมอาจถูกทำลายโครงสร้างของโมเลกุล และทำให้กลิ่นมีความผิดเพี้ยนไปได้ หากเก็บไว้ในห้องน้ำ และเพื่อให้น้ำหอมกลิ่นโปรดของคุณมีอายุการใช้งานที่นานขึ้น คุณควรเก็บมันไว้ในตู้เสื้อผ้า หรือตู้ที่อยู่นอกห้องน้ำแทน เครื่องประดับ ห้องน้ำไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการเก็บเครื่องประดับ แม้ว่าคุณจะแค่ถอดมันออก และวางไว้เฉพาะตอนที่อาบน้ำก็ตาม สภาพแวดล้อมที่ชื้นจะทำให้เครื่องประดับเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเร็วขึ้น และทำให้มันดูหมองลง ยกเว้นทองคำบริสุทธิ์ เครื่องประดับชิ้นที่ประกอบด้วยโลหะต่างกันจะตอบสนองต่อความชื้นได้เร็วกว่า แปรงสีฟัน เมื่อคุณกดชักโครกโดยเปิดฝาทิ้งไว้ เชื้อโรคจะสามารถแพร่กระจายไปได้ไกลถึง 4.5 เมตร และแบคทีเรียจะกระจายไปทั่วแปรงสีฟันของคุณ ทันตแพทย์แนะนำว่า ควรเก็บแปรงสีฟันไว้ในที่แห้งที่ห่างจากโถสุขภัณฑ์ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และที่ดีเหมาะที่สุดคือที่ที่มีฝาปิด เช่น ตู้ในห้องน้ำหรือตู้ยา และลืมเรื่องฝาครอบพลาสติกสำหรับแปรงสีฟันไปได้เลย ใช่แล้ว พวกมันกระตุ้นการเติบโตของแบคทีเรียในสภาพแวดล้อมที่ชื้นและแคบนั้นเป็นอย่างดี เอาล่ะ ทีนี้รู้สึกขนลุกกันขึ้นมาหรือยัง ใช่ ผมก็ด้วย ทีนี้คุณคงรู้แล้วนะว่าคุณจะต้องทำยังไง